สร้างบุญกุศลนี่ถ้ายังไม่เต็มตราบใดแล้วก็ ยังพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนี่ไปไม่ได้เลย ก็ต้องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนี้แหละ เที่ยวมาเกิดมา มาสร้างบารมี สำหรับคนที่ตื่นตัวนะ คนที่รู้สึกตัวได้ ว่าตนบุญบารมีของตนยังไม่เต็มยังไม่มากพอ มันรู้ตัวได้มาแต่ชาติใดมันก็จำ ใส่ใจไว้ เช่นอย่างว่ารู้ตัวมาแต่ชาติก่อนโน่นอย่างนี้ พอเกิดมาชาตินี้ เมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ เริ่ม สั่งสมบุญกุศล มาเรื่อยๆ นั่นแหละมันนิสัยเก่านั่นนะมันติดตามมา ทำให้เราได้เกิดความสนใจใน